สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่เกม Call to Arms นะครับผมเกมแนววางแผนสุดมันสไตล์ยุคสงครามโมเดิร์นนะครับจากผู้สร้างเจ้าเดียวกับเกมแนววางแผนสุดมันสไตล์ World War ทู อย่าง Men of War นะครับถ้าใครเคยเล่นนะครับผมก็เกมนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูใน Steam เนี่ยมันจะแจกฟรีนะครับผมถ้าใครโหลดทันในช่วงนั้นก็จะได้อยู่ในคลังถาวรเลยนะครับแต่ถ้าใครโหลดไม่ทันก็จะต้องซื้อนะครับผมนะในราคาที่ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปดูเอาเองนะครับผมเพราะว่าราคายุโรปกับราคาที่ประเทศไทยมันต่างกันนะผมก็ลองไป search หาดูได้นะครับผมถ้าสนใจก็ลองซื้อมาเล่นดูนะครับผมซึ่งโหมดที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับผมผมจะเล่นไปในโหมดของ Armor Combat นะครับก็โหมดนี้จะเป็นโหมดที่จะมีแต่รถถังยานเกราะอะไรเข้าห้ำหั่นกันนะเข้าสู้กันนะคนจะใช้น้อยมากนะครับส่วน map ที่ผมจะเลือกก็ผมก็จะเลือกเป็น map นี้นะครับผมแล้วก็ create ขึ้นมา ผมจะเล่นไปทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะเพราะเนื่องจากว่าคอนเทนต์ช่องผมมีเรื่องเกี่ยวกับอเมริกานี่น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอจัดเต็มเต็มที่ครับคอนเทนต์อเมริกาครับเดี๋ยวเลือกบอทระดับยากสุดเลยนะกูให้เป็นอเมริกาหมดเลยอ่ะเอาไป <laughs> ส่วนบอทข้างล่างนี้ให้แม่งลุมเลยครับแปดตัวนะครับโอเคสมรภูมิวันนี้จะเป็นยังไงเตรียมรับชมกันได้เลยครับผม Start Game ก็ถ้าเกิดใครเคยเล่น Men of War เนี่ยก็คือเราก็สามารถควบคุม unit ได้นะแต่เกมนี้นะครับจะต่างจาก Men of War ไปมากเลยนะก็คือการที่เราสามารถกดตัว E แล้วลงมาคุม unit แบบนี้ได้เลยนะผมโอ้โหก็กลายเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ขึ้นมาทันทีเลยนะจากเกมแนววางแผนนะดูครับเนี่ย reload อือหือเฟี้ยวนะครับความสนุกมันอยู่ตรงนี้เลยครับเราสามารถคุม unit เองได้นะครับโอเคก็ก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวผมขอกล่าวสุนทรพจน์อะไรกับลูกทีมผมก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็มายืนอยู่ด้านหลังผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นะครับนี่คือหน่วยของผมนะครับอ่าก็เดี๋ยวผมจะขอพูดปลุกใจอะไรสักเล็กน้อยนะก่อนที่เราจะไปรบกันนะครับผมโอเค <coughs> เอาล่ะสวัสดีท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงคราม ในหน่วยยานเกราะที่หนึ่งของเรานี่เรามีทั้งสหายพลรถถังและหน่วยช่างที่มากไปด้วยประสบการณ์มีญี่ปุ่นมีเกาหลีออสเตรเลียผิวดำฮิสแปนิกเชโรคีอินเดียมียิวมีผู้ดี
British.
ทุกคนเป็นอเมริกันในประเทศของเราเนี่ยบางคนในหน่วยนี้อาจจะประสบปัญหาเรื่องการแบ่งแยกเพราะเรื่องสีผิวและหลักความเชื่อ แต่ระหว่างเราขนาดนี้ มันจบสิ้นลงแล้ว เรากำลังจะเคลื่อนพลเข้าสู่สมรภูมิยานเกราะมรณะ ที่ที่ทุกคนต้องคอยระวังหลังคนอยู่ถัดไปและเขาก็จะคอยระวังให้เรา จะไม่สนว่าเขาผิวสีอะไรหรือเรียกพระเจ้าด้วยชื่อใด เรากำลังจะจากบ้านเราจะไปในถิ่นที่ควรจะคืนสู่สภาพของบ้าน ฉะนั้นขอให้เราเข้าใจในสถานการณ์ เรากำลังจะเคลื่อนพลเข้าสู่สนามรบเพื่อสู้กับข้าศึกที่แข็งแกร่งและมั่นในอุดมการณ์ ผมรับปากไม่ได้ว่าจะพารอดกลับมาทุกชีวิต แต่กล้าสาบานต่อหน้าทุกคนและผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ว่าเมื่อเราเข้าสู่สนามรบ ผมจะเป็นคนแรกที่ขับรถถังเข้าประจันหน้ากับข้าศึก และจะเป็นคนสุดท้ายที่ออกมา เราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง ไม่ว่าเป็นหรือตาย เราทั้งหมดจะกลับบ้านด้วยกัน ขอให้คลิปนี้เป็นพยาน และตอนนี้ทีมมันก็กำลังนำเรากำลังจะแพ้เฮ้ยฮัลโหลขึ้นไปทุกคน ขึ้นรถกันให้หมดทุกคนนี่หน่วยไหนหน่วยช่างไปขึ้นรถหุ้มเกราะคันนี้ส่วนหน่วยนี้ไปขึ้นเอบรัมส์สี่คนนี้พวกคุณไปประจำปืนใหญ่อัตจร เอ่อ อาจจะ อาจจะเอตัวเอง <laughs> กลับมาอีกครั้งนะครับผม <laughs> ขอโทษด้วยเมื่อกี้พอดีพูดนานไปหน่อยนะก็เลยเกมมันเลยจบก่อนเลยนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นต่อแล้วมาโอเค ตอนนี้หน่วยผมพร้อมแล้วครับครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนครับเคลื่อนพลครับทุกคนเข้าสู่แนวหน้ามาเลยไปไปแนวหน้าเลยครับขึ้นไป เดินหน้าเต็มกำลังมาส่วนเอบามผมจะคุมเอง มาคันนี้จัดมาสองคันเลยนะตอนช่วงแรกๆผมจัดมาให้คันเดียวนะอันนี้ผมไปเพิ่มอันนี้อันนี้ผมไปเพิ่มแต้มมานะก็เลยเกิดได้อีกคันหนึ่งนะอ๋อ หยุดทำไมครับฮัลโหลเดินไปสิ มานี่คือหน่วยยานเกราะที่หนึ่งของผมนะ ขับไปด้วยกันตายไปด้วยกัน <laughs> อย่างที่บอกนะผมรับปากไม่ได้ว่าผมจะพาทุกคุณกลับมารอดหมดหรือเปล่านะถ้าเกิดคุณไม่รอดก็ เดี๋ยวผมจะเขียนจดหมายบอกทางบ้านให้พวกคุณเอง <laughs> ว่าคุณได้รบเพื่อชาติ คุณทำดีที่สุดแล้วไปเดินหน้า let's go เอ่อ จุด cap มา cap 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 ให้ยานเกราะเราไป cap นะคือเราจะเอาคนลงจากรถถังแล้วลงมา cap ก็ได้นะแต่เนื่องจากว่าผมไม่ทำอย่างนั้นนะ มันเสี่ยงนะ ให้ให้ให้มันอยู่ในรถถังเนี่ยนะดีแล้ว แล้วเมื่อกี้อะไรลงแล้วเมื่อกี้อะไรลงหัวเรา มันน่าจะมีอัตราจรนะฝั่งตรงข้ามเฮ้ยตอริบัน ไอ้พวกตอริบันเรีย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 ยิงมันยิงมันเอ้ยไม่สะใจเลยเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนดิ เอช อี เลยมา ไอ้พวกนี้อันตรายครับไอ้พวกรถ ไอ้โตโยต้าตะวันออกกลางเนี่ย <laughs> ต้องรีบกำจัดมันนะตีแน่ไม่ได้ไม่ได้โอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ไอ้พวกนี้มันต้องยิงด้านหลังมันนะจุดอ่อนอยู่ด้านหลังนี่ต้องยิงด้านหลังมันนะยิงให้มันไฟไหม้ครับ ยิงให้มันไฟไอ้เชี่ยแล้วมัน โอ้โหใจเย็นนะพี่ใจเย็นเปลี่ยนเป็นกระสุนลูกเข็มอะ เออแล้วก็อีกอย่างนะรถถังในเกมนี้เนี่ยบางคันมันมี thermal นะครับนะ thermal คืออะไร thermal ก็คือเครื่องตรวจจับความร้อนนะครับผมจะติดไว้กับพวกแบบยานเกราะรถถังอะไรสมัยใหม่นี้นะครับก็จะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เราก็สามารถที่จะใช้ นวัตกรรม thermal นะครับในการมองหาข้าศึกได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือรถถังนะครับแต่ซึ่งมันมีจำกัดนะคุณจะเห็นได้นะว่าหลอดข้างบนนะมันจะค่อยๆลดเรื่อยๆนะครับอ่านั่นคือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะใช้การมันได้นะครับถ้าเกิดว่ามันหมดปุ๊บเราก็จะไม่สามารถใช้การมันได้นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหมดนะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะปิดเองอัตโนมัติเลยครับ ใกล้แล้วปึ๊บชุบนะหมดแล้ว ใช้การไม่ได้แล้วทีนี้เราก็ต้องรอโหลดใหม่อีกรอบนะครับ โอเคแต่ว่าในเกมนี้ไม่จำเป็นนะผมผมใช้สายตาเอาอย่างเดียวไม่ต้องมามีเทอร์มง thermal อะไรผมไม่ใช้อยู่แล้วไอ้ไอ้หมอนี่ยิงไม่ค่อยเข้าช่างมันเฮ้ย เรีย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 ตาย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 ออกไปออกไปออกไปเฮ้ยกระสุนหมดเปลี่ยน เอช อี เปลี่ยนเป็น เอช อี เปลี่ยนเป็น เอช อี เฮ้ยเชี่ย ที แปดสิบ มา โอ้มันเข้ามาลึกมากศัตรูเข้ามาลึกมากตอริบันมายิงถล่มแม่มเลยเปลี่ยนกระสุนนะเปลี่ยนเป็น ลูก ลูกเข็มลูกเข็มมันไปไหนละ ไปไหนของมันวะ อยู่แนวหน้าแล้วโอ้โหนี่มันเอาอัตจรมาอยู่แนวหน้า โอ้โหแล้วนี่เชี่ยอะไรเนี่ยไม่เป็นซากหมดเลย <laughs> เละเป็นขี้แล้วอัตจรผมไม่ตายเลย ปัดลงแบตรี่อะไรโอ้เจ๊งหมดเอามาหน่วยกู มาถึงแป๊บเดียวแม่งแตกไปแล้วหนึ่ง สุดยอด ทางนี้นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ยครับ อัตจรมันยิงรัวๆเลยมันมีอัตจรตรงนี้ไม่มีใครไปเก็บมันเลยเหรอมันนี่ดิ ยิงเอารัวๆเลยนะมึง
Good morning, motherfuckers.
ตีแน่ยิงจังเฮ้ย ส่วนมันเนี่ยต้องยิงด้านตูดมันนะไอ้พวกนี้มันไม่ได้วิจัยถังดับเพลิงมาครับต้องยิงก้นมัน ไม่ตายไม่ตายขออีกนัดขออีกนัด ขออีกนัด reload พร้อม ยิง ตีแน่ เละ โอเคเก็บไปหนึ่ง ข้างบน เชี่ยตอริบันไม่มีคนอยู่ยิงแม่มก่อนมันไส้ อ๋อ <laughs> อะไรมันดิ้นอยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูก่อน เออนี่หนึ่งคันตรงนี้ ที เก้าสิบ เอ็ม ที เก้าสิบ เอ็ม ป้อมมันแข็งมาไอเนี่ยยิงเข้าได้ยากมาก ข้างบนแม่งเยอะมากครับ ผมจะใช้เนินตรงนี้เป็นที่กำบังนะ เฮ้ย หันก้นมาให้สวยดิครับนั่นแหละ จุดอ่อนอยู่มันจุดอ่อนมันอยู่ตรงก้นนะจุดอ่อนอยู่ตรงก้น เชี่ยตอริบันไอ้สัตว์เรีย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  เรียสวยเก็บหมด เดี๋ยวเป็นลูกเข็มเดี๋ยวเป็นลูกเข็มเป็นลูกเข็มไอ้คันนี้อะไรใคร ที ที เก้าสิบ เอ็ม ถ้าทฤษฎีผมไม่พลาดรถถังรัสเซียทุกคันจุดอ่อนมันคือตรงก้นยิง นั่นแหละ โอ้ย จีสัสรถยิงจรวดข้าศึก ยิงตุ้มสวย โอเคตอนนี้เราถอยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รถไอ้รถไอ้รถ อาร์ พี จี เก็บมันก่อนครับไอ้รถ อาร์ พี จี นี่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  พี พี สองไปนู่นแล้วช่างมัน แป๊บนึงผมปล่อยเอบางไว้ตรงนี้ก่อน ยื้อไว้นะเพื่อน อัตจรมาแล้ว อัตจรคันนี้มีความสามารถในการ support เพื่อนจากคันด้านหลังนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยเอ่อจอนเกมนี้มันมีข้อจำกัดเรื่องระยะวิถีมันอยู่นะคุณจะเห็นสังเกตได้นะไอจุดเขียวๆตรงหน้าจอผมนี่คือระยะที่มันยิงถึงนะ ก็ถ้าเกิดมากกว่านั้นนี่ก็ไม่ถึงแล้วนะเนี่ยขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้แล้วก็จะได้ประมาณแถวๆนี้นะ ซึ่งเออมัน support พวกทหารราบอะไรอย่างงี้ดีนะแต่ว่าเอามายิงรถถังนี่ผมบอกแล้วไม่ work ครับไม่ work อย่างแรงนะ มันไม่ได้ออกแบบมาให้มันยิงรถถังนะดูครับเนี่ยผมยิงรถถังให้ดูครับ ตุ้มนะฮะ ไม่เกิดเชี่ยอะไรขึ้นเลยนะ <laughs> ก็ผมก็จะทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละให้มันคอย support แบบพวกทหารลงทหารราบอะไรของผมนะนี่มันเจ๊งเงี้ยเหรอหน่วยช่าง หน่วยช่างไปไหนเอาหน่วยช่างตายหมดเลยเหรอ เรียกหน่วยช่างมาเพิ่มฮะเออไอ้รถเสบียงไปอยู่ไหนวะ รถเสบียงมานี่ ลืมเลยอะลืมรถเสบียง ไอเอบรามแนวหน้าอยู่ไหนเนี่ยเออโอเคโอเคยังอยู่ดี มา เฮ้ยโอ้โห มึงมาอีกแล้วไอ้รถยิงจรวดข้าศึก ไอ้รถ ยิง สวย ด้านขวานี่อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  โดนลูกเข็มเลย โดนลูกเข็มยังไม่เห็นกู อย่าอย่ายิงตะขาบนะเฮ้ย บี เอ็ม พี สองสกัดไปก่อน สกัดไว้เฮ้ย จุดอมอยู่ด้านหลัง ยิง แตกหนึ่งอีกคันนะอีกคัน น่าจะประมาณแถวๆตรง นี้ สวย โอ้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน อย่าถลำลึกเข้าไปมากฮะไอ้พวกนี้ถ้ามันลุมเรานี่เราก็เจ็บเจ็บพอๆกันนะกระสุนเอบาผมจะหมดนะ ผมถอยเอ้ยเฮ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 ้ยไอ้พวกโล้นไอ้พวกโล้น ไอ้ไอ้โล้น อาร์ พี จี เก็บมันก่อน เฮ้ยมันจะยิงรถเพื่อนเราเรีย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 กลิ้งเลย โอเคผมจะทิ้งเอบาผมไว้แถวๆตรงนี้ก่อนเฮ้ยเชี่ยมึงใครเนี่ยเรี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 ย เรีย สวยโอเคผมทิ้งเอบาผมไว้ตรงนี้ก่อน มีรถตอริบันมา คาดว่ามันน่าจะมาแคป อยู่ไหนละอยู่ตรงนี้ จอดหยุดอยู่ตรงนั้นแหละหนึ่งสองสามยิง ตูมเละเป็นขี้เลยอ่าถ้าเป็นคันเนี้ย ได้แน่นอน ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลุกไปยังไงดีเอบรามคันนี้ผมต้องการความช่วยเหลือกระสุนมันก็จะหมดไปตายเถอะ ต้องต้องต้องไปช่วยครับยังไงก็ต้องไปช่วย แต่ผมต้องใช้เส้นทางอื่นครับเส้นทางตรงนี้ มันนรกครับ ผมต้องใช้เส้นทางอื่น ชืบอย่ายิงกูนะเว้ยมึงอย่ายิงกูนะมึงอย่ายิงกูนะมึงอย่ายิงกูนะมึง โอ๊ยเชี่ย บังอาจมาก สละรถเลย เฮ้ย เออหน่วยที่เหลือมานี่ ส่วนพวกคุณสองคนมาผมจะพาพวกคุณ ภารกิจเราคือไปหาเอบรามส์ครับ ผมลองดูดิถ้าเกิดผมเดินไอ้นี่มันจะเดินตามปะ เดินตามปะเออมามามามันเดินตามมาครับ ไปทุกคน ภารกิจเราคือ ไปหาเอบรามในแนวหน้าเฮ้ยเชี่ยมันมีมันมีรถถังตอริบัน มันมีโตโยต้าตะวันออกกลางอยู่ข้างหน้าครับ หน่วยช่างนายจะต้องเป็นฮีโร่ นายจะต้องไปช่วยซ่อมเอบรามส์ ไปครับ เอบรามส์มาแล้วอยู่นี่ไง มาแล้ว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  หมอบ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 เคลื่อนมา เคลื่อนพ้นไป เออ ซ้ายกว้างขวาเคลียร์ไม่มีใครชิปอ่า ไปซ่อม ด่วน ผมจะใช้เอบรามคันนี้ จ้วงหลังข้าศึกเนี่ยเนี่ยมันมีกันอยู่สามสี่ห้าคันมากตรงเนี้ย แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมีกระสุน เราต้องมีกระสุน เอบรามคันนี้จะทำหน้าที่ถ่วงเวลานะ เนี่ยเป็นตัวล่อให้ ส่วนเออคันนี้มาแล้ว นะครับภารกิจเราอย่าให้โดนนะ เป็นไปได้อย่าให้โดน ขอร้องอย่ามีอะไรมายิง มาแล้วกระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้ว เฮ้ยอย่านะมึงอย่ายิงเอ้ยมันจะมีไอ้พวกยิงกระสุน อาร์ พี จี ใส่อย่านะมึงเฮ้ยเอบรามมาแล้วมาแล้วกระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้ว กระสุนกระสุนกระสุนเอากระสุนมาให้ เอากระสุนมาให้ครับ ชุบจอดตรงนี้ นั่นแหละ ดีเติมกระสุน เติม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 นั่นแหละดีดีดีเติมไปเติมไปเติมไปหน่วยช่างขอบคุณมาก ไปหลบอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน แอบแอบไว้เอามาแถวนี้ เอาละ เอาละเอาละ ไหนพวกมึงอะ อือเก็บให้หมดอย่าได้ยึดคืนเลยพวกมึงอะเรีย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 ไปทุกคน โอ้แนวหลัง ข้าศึกผมเกาผมจะหลอยมันเรียงตัวเลยนะมา จะหลอยแม่งเรียงตัวเลย มึงมีใครมั่ง บี เอ็ม พี เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อนเลยเนี่ย ที แปดสิบ นะมึงไง เก็บหนึ่ง ยังไม่พังยังไม่พังเอาให้มันติดไฟครับเอาให้มันติดไฟเออนั่นแหละ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้วิจัยถังดับเพลิงมา บี เอ็ม พี สอง เก็บแม่มเลยอีกคันตรงนี้อีกคันตรงนี้ ขออีกนัดหนึ่งถ้างั้นอีกนัดอีกนัดหนึ่งนั่นแหละเอาไว้ติดไฟ เกาะหนานักใช่ไหมพวกมึงอะ เกาะหนานักใช่ไหม <laughs> เบิร์นแม่มเลยเบิร์นอมยังยังไม่พังยังไม่พังขออีกนัด นั่นแหละ วู้ ไหนเดี๋ยวก่อนผมดูสิมันเหลือใครอีก หนึ่งสอง สาม สามสี่ห้าหกโอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย เยอะดีแท้อ๋อตะขาบขาดหน่วยช่าง หน่วยช่าง หน่วยช่าง มานี่ มานี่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  หน่วยช่างมาแล้วหน่วยช่างมาแล้ว เอ้ยมีคนกำลังยิงแล้วไอ้แป๊บนึง ไปไปคุมเอบรามครับเอบรามซ้าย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  หันป้อมรัวๆสามสองหนึ่งยิงตูม เฮ้ยได้เอบรามอีกคันเลยแล้วจัดมาเลยครับจังหวะนี้ <laughs> ไปพวกมึงสองคนขึ้นไปแนวหน้าไปช่วยเขา ไปเลยทุกคน ขึ้นไป ข้างหน้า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  อืมนี่นะอ๋อเออนั่นแหละ
Hello there.
เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างๆกูเลย มาทำอะไรครับไปไกลๆไอ้ไอ้นู่นอีกไอ้นู่นอีกคันนึงอันตราย ไอ้ไอ้บัมเออมาช่วยแล้วดีมาก มาแล้วมึงเหยียบมึงเกือบเหยียบทหารช่างเลย ซ้ายพร้อมยิง ปุ้ม อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วยิงแม่มเลยนี่อยากยึดนะแต่ขี้เกียจว่ะฮะ ขี้เกียจใช้ของรัสเซียเข้าใจป่ะ เอ๊ะ อืม อยู่บนเนินกันอย่างนี้ อยู่บนเนินกันอย่างนี้เดี๋ยวขอหามุมเปียบ ขอหามุมเปียบ หามุมโอเคได้มุมแล้ว ดีนะ อีกสักนัดอีกนัดอีกสักนัดอีกสักนัดอีกสักนัด ขออีกสักนัด นี่แหละ อีกคันนี้คันนี้ ตูดตูดต้องยิงตูดต้องยิงตูด จุดออมอยู่ที่ตูด ยิงตูดแม่มเลยขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งอีกนัดยังแม่มจะชนะแล้ว ขออีกนัดยิง อืมนั่นแหละไฟไหม้ เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย เชี่ยตอริบันไอ้สัตว์เลยไปออกไปหมด ถล่มแม่มเลยทุกคน เชี่ยทหารช่างแม่งตายรัวๆเลยให้ตายเถอะ เป็นอะไรกับทหารช่างกูจังเนี่ยฮะ มันกำลังโอ้มัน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 จะยิงทหารช่างผมอย่าได้คิด ไปไกลๆเฮ้ย อืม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 เฮ้ย เรียก เก็บมันก่อนไอ้พวกนี้ ไม่ไว้วางใจครับอภิปรายไม่ไว้วางใจ อืม โอเค เฮ้ย เรีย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  อภิปรายไม่ไว้วางใจครับ ไอ้นี่อีก ไม่ไว้วางใจทุกคนเลย กูไม่ไว้วางใจ อันตรายเดี๋ยวพวกมึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกที่แม่งถือเนี่ยอันตรายนี่แน่ เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยไอ้ไอ้เมงไอ้ไอ้ล้นไอ้เชี่ยล้น อาร์ พี จี เรีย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 ไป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  เออป้อมป้อมครับป้อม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  ป้อมป้อมหันหน่อยหันป้อมหน่อยหันป้อมหน่อย หันป้อมหน่อยไหมทำไมป้อมใช้การไม่ได้วะ บี เอ็ม พี อ่ะยิงจังเลยให้ตายเลย
Oh shit. Here we go again.
เออฮิตฮิตเลยฮิตเลยต้องใช้ฮิต เอา เอาแพ้เอาแพ้เฉยเลย เอา อะไรกันครับนี่กำลังมัน <laughs> โอ้แพ้เฉยทีมมาทำอะไรอยู่ให้ตายเถอะครับ เอ้ยโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะ
รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ โยน พร้อมที่จะยิง โดนเข้าแล้ว
Machine gun! Machine gun!